สวัสดีครับคุณโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องราง ไบเกอร์กระต่ายดำนะครับผมจี้นี้ผมปิดไป แปดพัน เพชรนะอีเวนต์นี้ผมทำไปสองจี้นะครับหมดไป สองหมื่นสี่พัน เพชรตกจี้ละ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรโคตรแพงเลยทุกคนเรามาดูความสามารถของไบเกอร์กระต่ายดำกันนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์ยกเว้นค่าพันทางแล้วก็เพิ่มค่าพันทางคูณสองบนพื้นที่ของฉันทั้งหมดนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสเจสเปอร์ถูกขังฟองสบู่นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับใช้การ์ดนางฟ้าบนแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาสแปดสิบเปอร์สลายการ์ดนางฟ้าอ่าทีนี้นะครับมียกเว้นมีขังฟองแล้วก็มีตัดการ์ดนะผมเนี่ยจะเล่นกับตำนานพระอภัยมณีนะครับเซตที่ผมจะเล่นก็มีไบเกอร์กระต่ายดำ โดนก๊อปปี้ซุปเปอร์แดนชั่นเพชร เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศ และก็ หมวกโล่ซุปเปอร์ดิสโก้นะครับผมเซตที่ผมเล่นเนี่ยมียกเว้นมีขังฟองมีตัดการ์ดมีโดนก๊อปปี้ มีไปมุมหรือไปเป็นที่พิเศษ มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็วาร์ป มีเนเทศนะครับมีชาร์จโล่ทอง แล้วก็ ป้องกันการบังคับย้ายนะเซตที่ผมเล่นเนี่ยมันขาดกันบิ๊กนะครับถ้าใครเล่นเซตเนี้ยควรจะมีออฟกันบิ๊กให้มันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเซตนี้เอาไปเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม มา เจอกับ วีรสตรี อิมมอร์ทัลไนกี้นะอุ้ยใส่ หมวกโล่ซุปเปอร์กระโหลกมาใส่ การ์ดเชิญปาร์ตี้ต้องสาบมา รองเท้าติดปีโคร แล้วก็เกาะลอยฟ้ากับดักนะครับโอ้ยังโหดเลยทุกคน โหดไปไหนเราเอา เอาถอยข้ามหัวส่งไปก่อนละกันเนาะ อาที่หลบกัน ซับ
สิบสอง
ยังมีบาร์ประกัน ชาร์จโล่นะครับจากหมวกดิสโก้นะ แปนว่าไงแปนติดนะ เงามาเปล่าเงามานะครับไปหัวมุมหรือไปที่พิเศษนะ เดี๋ยวเราจะไปวางเมืองก่อน เลื่อนย้ายไปในแถว ปั๊บ เบิร์นไว้ลูก เบิ้ลไว้เบิ้ลไว้
สิบสอง
ปั๊บ ปั๊บ ยังไง แปนไม่ติดนะ เกาะลอยฟ้าไม่เดินหน้าถอยหลังด้วย ปั๊บฉุนเงาทีนึงกลับเมืองเงาออกไหมเนี่ยเงาออกนะ ไปมุมไปนี่พิเศษ <laughs> ไปไหนดี เคลื่อนย้ายไปแถวเดี๋ยวเราไป ขั้นไปก่อนนะปั๊บ ไอ้กี้ปาดาบนะครับ กลับเมือง กับดักวางก็ล้าง ปาดาบ หลวงปีไม่ติดนะ เนเทศไปทีนึง ไงเนี่ย มาปาดาบนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เชิญพักผ่อนในที่พัก
เมื่อกี้ โดนก๊อปปี้เหมือนจะติดนะแต่ว่าถูกยกเลิกสุ่มสร้างแลนด์มาร์กไปนะ เอาแล้วเอาแล้ว ไงเนี่ย กับดักวางปาดาบทีนึง ถอยเจ็ด หมดยังเนเทศโอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคน ยอดยอด เราไม่มีการวิกนะเขาก็เลยจบวิกไปนะครับผม มา เจอกับ เมเรียวนะครับผม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีโวเมเรียวนะมาใน หมวกระเบิดไทเทเนียม ลูกบอลดิสโก้แม่เหล็ก ไม้กุหลาบต้องสาบ
คนแรกทอยลูกเต๋า
แล้วก็เกาะลอยฟ้าหลุมดำนะโอ้โหยังโหดเลยทุกคน ยังโหดเลยเราเอาถอยข้ามหัวส่งไปก่อนหลังนะ ปั๊บ เดินหน้าถอยหลัง ลอยฟ้าเดินหน้าถอยหลังนะ
สิบสอง
มีฟ้าประกันปั๊บ เคลื่อนย้ายไปในแถวชาโลนะครับจากหมวก ซุปเปอร์โลดิสโก้นะ เปิดไว้
สอง
ฟับ ไฟแดงของฉัน
ที่จะย้าย
ปั๊บปิดมากขึ้น เอามาไปมุมไปที่เซไม่ไปนะครับ ปั๊บ ไฟแดงของฉันเงามาไหมลูก
ย้าย
เงาหรือวิญญาณอ่ะเออ
ตาฉันแล้ว
ชิเงาเลยทุกคนไม่ใช่เงา
เจ็ด
อ่าเขาไม่มีเนเทใช่ไหมวาร์ปนะครับวาร์ป ไฟแดงของฉัน วาร์ป วางวิญญาณ อ่ะ เคลื่อนย้ายมาเหล็กไฟฟ้านะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อัญเชิญแมงกะพรุน ดำวาง ไม่สลับหลุมดำนะครับ สลับหลุมดำสิบเปอร์ไม่สลับเชิญไปทีนึงนะโอ้โหติดโล่นะครับติดโล่ทอง
สิบสอง
อ่ะ เดี๋ยวก็ปีติดนะ ไปมุมหรือไปนิเศษสลับหรือไม่ไม่สลับนะ ปั๊บ เห็นไหม กระสุนวางนะครับ ดูตั้งแถว เฮ้ยหมดไปไหนเนี่ยเมเรียว ไหนเอ่ย ถอยสิบสองไป
สอง
ชนแมงกะพรุนนะ อืม ถอยเก้าทีนึงยังไง วาร์ปไหมไม่วาร์ปนะอ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
สร้าง
ถอยข้ามหัวไม่ถูกส่งไปก่อล้างนะ เราละ อืม
สอง
โจมตีก็ยังไงเนี่ย เป็นแดงของฉัน
พื้นที่ที่จะย้าย
ไปหรือพื้นที่พิเศษไหมไปไหมเนี่ยเพื่อน ไปเถอะไม่ไปนะครับไม่ไป
ตาฉันละ
ปั๊บเดี๋ยวเราจะถอยไปชนเงานะ จานเอาเบิ้ลได้อยู่นะ
สิบ
ชนชนชนปั๊บทีนึงเอออัญเชิญนะครับสามก็บอกแล้วอัญเชิญเชิญประกันสองชั้นก็หายไปเลยนะ ไปด้วยหรือไปพื้นที่พิเศษไหมไม่ไปนะครับไม่ไปนะ ขอชนสักทีดิ
สิบเอ็ด
ขอชนสักสักบาทเนี่ยมับซ้ำก็บอกเออยังไงขังลูกขังแล้วตัดการ์ดขังเออล็อกตัวด้วยตัดการ์ดมัน สึบเข้าไปหนึ่งโอ้ยตัดการ์ดแปดสิบนะเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
มาเจอกับ วีรสตรี
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไนกี้นะครับผม
เย้ ได้เล่น
โอ้โหยังโหดเลยใส่หมวก
เข้าสู่
อัพคิวไวกิ้งมาใส่ อ่ากัดเชิญ บ้านต้องสาบมา เราเลือกถอยข้ามหัวส่งกว่าล้างนะ ปั๊บ ใส่ก่อลอยฟ้าหลุมดำมาด้วยนะใส่ระเบิดน้ำได้กามาอีกโอ้ยโหดไปไหนเนาะ
ดับเบิลสิบ
ใส่ถอยไม่ถึงสิบสองนะ
ตาฉันแล้ว
แปนติดไหมแปนไม่ติดนะครับแปนไม่ติดนะ ปั๊บ
ดับเบิลสิบสอง
ปั๊บยังไม่ชาร์จโล่ทองนะ ไหนเอ่ยแปนติดเถอะ อะไรปั๊บไปหุงไปนี่พิเศษแล้วเปิดลงนะทุกคน
สร้าง
หาเงาก่อน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ
ปั๊บเอาเงาไม่ออกเหรอโอ้เงา ชาร์จโล่ทองเออ ถอยสเปดไปนะ วาบ ปั๊บ
เลือกออปชั่นพิเศษ
ไปแดงฉัน
ที่ที่จะย้าย
ปั๊บ อัญเชิญเงา ปั๊บไปหุ้มหรือพื้นที่พิเศษ เออ ไปแดงฉัน
ที่ที่จะย้าย
ปั๊บ วางเงา โชเชโมเมเออ ไอ้กี้ปาดาบนะ ปั๊บไปเก็บดาบนะครับไปเก็บดาบ อ่าสลับหลุมดำผมไม่ติดนะ ติดเปิดด้วยสลับหลุมดำอ้าวเข้า เปิดสองไปนะครับ ไหนเอ่ย ปั๊บ ยังไง สลับหลุมดำทีหนึ่ง ปาดาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
อะไรเยอะแยะหมดเลย เดเทศ ติดเงาอ้าว อัญเชิญมันลงแลนด์มาร์กแล้วนะ ล็อกตัวด้วยตัดการ์ดด้วยเป็นของแถมตัดการ์ดที่หนึ่งเอา ล้มละลายเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
มา เจอกับ ไนกี้นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไนกี้คนเดิมไหมเนี่ย ใส่หมวกอัคชิไวกิ้งมา การ์ดเชิญปาร์ตี้บ้านต้องสาบกอลิฟ้าหลุมจำ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ระเบิดน้ำขุนเลกาโอ้ยคนเดิมเลยทุกคน ไงเนี่ย ฝาดาบไหม ฝาดาบหรือเปล่า ฝาดาบแล้วนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดาบไปนะ ไงเอ้ยผมว่า <laughs> เราจบไปดีแน่เลยจบวิกแน่เลย อุ้ยลูกเต๋าน่ารักไหมเนี่ยให้เป็นลูกเต๋าเนี่ยเหรอลูกเต๋านี่มันทอยดีเหรอ ไงเอ้ย ถอยเป็นทีนึง ปั๊บนะ ปั๊บ เก็บดาบนะครับโอ้สลับดาบผมไม่ติดเลยนะ อีกเปิดนะจ๊ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> เก็บกิ๊บเลยนะเอ้าโดกปี้เราติดหรือเปล่า เหมือนโดกปี้จะติดนะแต่ว่าถูกยกเลิกไปนะครับ การ์ดไอเนี่ยมีตั้งดีเนี่ยเขามีไอ้นี่เนาะ ยกเลิกสุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะครับ แม่ ยังโหดเลยเอาถอยข้ามหัวสุ่มขอล้างแล้วกันโอ้เนเทศเราหมดแล้วนี่หว่า เอาไงดีนะ ปั๊บ
double สี่
เออยืดย้ายไปแถว
พื้นที่ที่จะย้าย
แปดไหมแปดติดนะ ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปมุมไปนี่พิเศษเขามีเนเทศไหมไม่มีนะ ไปลงเงานะครับปั๊บ อ่าอันเชิญนะ เงาไม่ออกโอ้โห
double
เงาไม่ออก
กรุณา
ไปแดงฉัน
ที่จะย้าย
ปั๊บเงามาไปหรือไปพิเศษนะลูกไม่ไปนะครับไม่ไปนะถอยกำลังไหมเนี่ยถอยกำลัง ปั๊บ
สิบเอ็ด
ชนเงาฟับ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายร้อยเปอร์นะเอา เอางั้นแหละ ฟาด
สร้างแลนด์มาร์ค
เราจะเล่นลายลายสี่แล้ว เปิดสองทีหนึ่งโอ้
double สอง
โห วาร์ปเนี่ย วาร์ปนะไอ้เราไม่มีการวิกนะทุกคน จุดอ่อนของเซตเนี้ยไม่มีการวิกนี่แหละนะ
ชนะแล้วเชียว
มา เจอกับ เดทนะครับผม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ว้าวมาในหมวกอัศวินไทเทเนียมนะ ก่อนเขียนแบบราชาที่ถูกเนเทศนะ รองเท้าติดปีโครแล้วก็บัตรเชิญเลกาฟองสบู่โอ้ยขังเชิญอุ้ยยังโหดเลยทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ปีไม่ติดนะ เลือก อันที่หนึ่งนะครับ ถอยข้ามหัวส่งไปก่อร้างเอ้า ไปเดินหน้าถอยหลังนะ
สิบสอง
ขึ้นย้ายไปแถว
ที่ที่จะย้าย
แปดว่าไง แปดติดนะครับ ไปมุมหรือพื้นที่พิเศษไปนะครับไปฝากเอาไว้ก่อน ปั๊บ ไอ้แดงของฉัน
ที่ที่จะย้าย
ปั๊บเงามานะครับ
ตาฉันแล้ว
เราจะถอยชน ยาน
สิบสอง
อ่ามีวาร์ปนะ ทีนึงอัญเชิญไหมเนี่ย มีอะไรไม่มีอะไร
ตาฉันแล้ว
ทีนี้แหละเริ่มมีแล้ว จงเป็นหุ่นกระบอก กันสาบหุ่นกระบอกนะ เชิญมาขังฟอง ซับอ่าล็อกตัวได้ตัดการด้วย สึบเข้าไปหนึ่งโอ้เรียบร้อยเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
มา เจอกับ พระอภัยมณีนะครับผม
จะได้เล่นก่อน
ใส่อะไรมาเขาใส่ หมวกโล่ซุปเปอร์กะโหลกมาใส่ วัสวิตฟองสบู่มา โดกปี้ซุปเปอร์เดมชั่นเพชร
ต้อนรับเข้าสู่
การ์ดเชิญอ่าปาร์ตี้ต้องสาบนะโอ้โหอย่าปวดเลยทุกคน เราเลือกอันที่สองนะปั๊บ โลกไป ปั๊บ โอ้ยจะถอยหกออกแปดนะปั๊บก่อนปั๊บ ต่างสามหลังย้ายไปจุดยืนนะ ปั๊บตัวปีเขาออกไหมเนี่ย ปีเขาไม่ติดนะเอา ปั๊บไปมุมหรือพื้นที่พิเศษ ไปแดงของฉัน
ที่ที่จะย้าย
ปั๊บ เชิญเงานะครับผมเชิญเงาปั๊บ
ฉันแล้ว
อ่า เบิ้ลได้ไหม ปั๊บ เบิ้ลหาเงานะครับเบิ้ลหา ปั๊บ แดงของฉัน
พื้นที่ที่จะย้าย
ปั๊บ เอาไว้ก่อน ไปมุมหรือไปนี่พิเศษเงาสามล่างนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ปั๊บ วาง
แล้ว
เดินหน้าถอยหลังนะ ทีนี้ที่วางเงาไม่อยู่นะปั๊บ ปั๊บ เอาไว้ ปั๊บไปมุมหรือไปนี่พิเศษ ไอ้แดงฉัน
ที่จะย้าย
ปั๊บโอ้โหยมีอะไร จะรอดไปเนาะเลือกอะไรมาเนี่ย เลือกอันที่สองมานะครับอันที่สองเนี่ยทาสีก็เจาะฟองเนาะ เดินหน้าถอยหลังปะเนี่ย เดินหน้าถอยหลังนะ ไปแถวเบ้าไปอยู่แล้ว ปั๊บ แต่ไม่ติดนะ คือเขาไม่มีไม่มี warp นะครับเขาก็จะเล่นยากหน่อยนะ เขาก็จะเล่นยากหน่อย ปั๊บ ไปมุมหรือไปนี่พิเศษไหมไปนะครับเงาออกไหมเนี่ย เงาออกนะครับเงาออก ไปมุมไปนี่พิเศษปั๊บ เชิญเชิญไหมเนี่ย ขอดูก่อนนะ วางเงาไว้นะครับวางเงาไว้ <laughs> เงาใครเป็นเงาใครนี่จำเองนะ
ห้า
ถอยห้าไปนะ
ตาฉันแล้ว
เราละอ่า เดี๋ยวเราจะถอย เบิ้ลไปก่อน
Double สอง
อ่าอะไรล่ะมี warp นะ
ขอ
เป็นแดงของฉัน
พื้นที่ที่จะยอม
ปั๊บ ไปมุมหรือไปนี่พิเศษไปเลยนะครับนี่เงาเราอยู่ตรงนี้ปั๊บ
ขอ
อัญเชิญ มับมา ขังอ้าวล็อกตัวนะครับขังนะแต่เขามีเจาะฟองเนาะตัดกราฟไหมเนี่ยตัดกราฟอีกนึง เรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
เราไม่ได้โชว์ยกเว้นเลยทุกคน <laughs> โอ้ แทบจะไม่ได้ใช้เลยไอ้ skill ยกเว้นเนี่ย เออ <laughs> ใช่ไหมส่วนใหญ่จะหลุนขังหลุนตัดส่วนยกเว้นเนี่ย แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะแต่มันจะได้ใช้ตอนที่ลงลีกไงเวลาไปเจอพวกโครนนู่นนี่นั่นก็จะได้ใช้นะครับเซตนี้ก็พอเล่นได้นะทุกคนแต่มันมีจุดอ่อนนะครับจุดอ่อนของมันคือโจมตีได้ช้านะครับโจมตีได้ช้าถ้าใส่บัตรเชิญมามันจะโจมตีได้ไวกว่านี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะไม่มีกันวิก <laughs> เวลาเจอพวกเนี่ยจะจบวิกอ่ะมีปัญหาเลยนะครับมีปัญหาเลยนะอ่ะใครที่สนใจเซตนี้ก็เล่นก็ได้นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย